สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ต้อยหมวกแดงถึงแม้ธุรกิจน้ำพริกกะเพราปสองจะขายดิบขายดีจนทำไม่ทันแล้ว ก็ไม่ขอวางไมค์นะคะ ล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อว่า ซียูแหนเด้อ เพลงนี้จะเป็นแบบไหนไปฟังกันเลย
วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนั่นก็คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ ชื่อเพลง ซียูแหนเด้อ นะครับ เพลงนี้สไตล์นี้ออกสไตล์เร็กเก้ฮะ สนุกสนุกมันๆแบบฉบับของต้อยหมวกแดงครับ ตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี ไปเรียบร้อยเลยฮะ เนื้อหาเพลงก็จะบอกถึงกับว่าเราเนี่ย ไป หลงรักนะฮะ ไปแอบมองสาวนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแฟนสักทีได้แค่แอบมองเรา เขาไม่สนใจเราก็ไป เหมือนกับว่าเขาเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละ
กลัวคนเขาจะมองว่าชื่อเพลงเรามันเป็นแบบสองแง่สอง
อ่าแน่นอนครับ เราก็คิดอย่างนั้นเช่นกันนะครับ <laughs> แต่ว่าพอพอไปฟังในเพลงแล้วมันก็จะ มันก็จะไม่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าก็สามารถคิดไปได้ แต่มันเป็นอ่าเป็นเรื่องราวสนุกสนุกที่มันเข้ากับ เข้ากับเพลงเข้ากับลีลาของต้อยหมวกแดง เป็นภาษาอังกฤษ ซียูแหนเด้อ อะไร I see you I see you ทุกวัน you me see I นะมันจะเป็นเพลงที่มันมีมีคำภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
อ่าก็คือไม่ได้แบบตั้งใจทำให้มันมาทะลึ่งตึงตังอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนพี่น้องนะครับ แฟนเพลงช่วย กดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับ กับเพลง ซียูแหนเด้อ นะครับผม
อยู่บ่สีอยู่บ่มีใจ ต้อยหักสำใดกะคงบ่มีความหมายบ่ได้เป็นเจ้าของบ่ได้ครองหัวใจ กะให้อายซี
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย